เฮ้ย
เขามาตา
ว่า เร็วเกี่ยว
ที่เราซื้อบนทุกเรื่อง
เทบอกบอกให้เทว่าบานนี่คนทั้งทางทางนี่ก็ เฮ็ดสีหลงๆนี่เด้อล่ะเอาตะข่ายเล็กมาสีหลงๆเฮ็ดหลงหอบไปทั้งบอก มันก็เลยลงไปเฮ็ดตามหม้อมันก็บอกเขาตะบอกสร้าง
แล้วลงล้อละที่ว่านี่ก็ความง่ายมันเป็นที่สูงร้อยเพลงที่เป็นหัวโค้ง
เพิ่นเพิ่นไปเห็นปลาเพิ่นเลยซื้อปลาว่าซื้อปลานั่นยังว่าสิมาแกงต้มส้มให้สดว่าฮ้อนเพิ่นว่า โอ้ เพิ่นเห็นปลาตัวใหญ่เพิ่นเลยซื้อ
นั่นเลยเรื่องมือ
เป็นเมื่อมือเมื่อน่ะมือเมื่อน่ะ สิได้ บ้านบ้านแล้วสิได้เลี้ยงว่าเลี้ยงมาเลี้ยงอยู่วัดที่ออกมาเลี้ยงอยู่พุ่น ยังไม่ห้าวเว้าบ่บ่เอามาเลี้ยงอยู่เพิ่นว่าเศร้าว่าซั่น โอ้ยยากนำนี่คนเว้าคำเดียวนี่ว่าซะ
เรียนรู้เราจะเรียนลงตา
มาเรียกหรือว่าจะเรียกอยู่
เรียนว่าพี่
ไปวัดไสก็บ่ไปอยู่วัดเดียวนี่ ปฏิบัติผู้เดียวนี่โอ้ย บอกจักซั่นว่าซะ
ไหว้พระ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังสู
อิมังสุ
ปะพยัญชนะ
ปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกัง
อุทกัง
วาลัง
วาลัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
โภชนาหาร
โภชนาอาหาร
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
แกงและกับ
แกงและกับ
พร้อมทั้งน้ำ
พร้อมทั้งน้ำ
อันประเสริฐนี้
อันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
เสสัง
เสสัง
มังคลา
มังคลา
ยาจามะ
ยาจามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข สิ่ง
ขอสิ่ง
อันเป็นมงคล
อันเป็นมงคล
นี้ด้วยเถิด
นี้ด้วยเถิด
เสียงลม
พัดลม
แสงเทียนส่องสองพันปีที่พออยู่ ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนส่องสองพันปีที่พออยู่ จะไม่ดับสิ้นสุดลงดอกนา หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คำพี แสงเทียนส่องสองพันปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ
มาลา
ดอกไม้หอมขอนอบน้อมสาพันอยู่ แปดคู่น้อมถวายไหวในขององค์พระธรรม องค์นำคือพระสงฆ์องค์ขันไว้น้อมบูชา เทวดาและอินทร์พรหมปานมไหว้สุนิกร ดอกสอนสันคือมา ดังจำปาและการเกต วิเศษกาดังมาอินทาวาและดาวเรือง ฉันเรียงว่ ยเป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับนิมนต์รับของข้าเถิด
อิ
อิมินา
มิ
สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มายังพันเต
วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ไปน้องน้ำเต่าว่าโอ้ยคนหลาย บอกว่าเบี่ยงกันไปทั้งเหียนงานเขาเด้อป้ากันลังโอ้ย นี่ก็ ดอกกระเดีย ผู้ใดก็ว่าปูมาพากันมาจังหันสนั่นมันขืนโนโลด ว่า ไอ้ป่านี่ก็แบ่งกันไปทั้งเฮียนงานเขานำ บ้านนี้ สร้างอยู่หันไปพาเฮ็ดเสาเฮ็ดหยังไปยกเสาเอิ้นผู้เฒ่ามาผู้หนึ่งมายกเสาผู้สิยกตัวนี้ บ้านนี้สร้างหมอนั่นหมอหัวหน้าว่าผมสิบอกเอื้อยผมมา ไปมุ่นปู่มายกเสาว่าผมเห็นขาบปูสองขาบยกเสาอ่ะ มันว่างเสาเลยมันเห็น เห็นสองขาบปูสองขาบมันว่า
เออ
มันเห็นโอ้ยบอกมันบอกเลยว่าเอาปูมายกเลยว่ารุ่นผู้ใดปูเหี้ย เห็นคักชัดเจนคักมันว่า ปูเป็นอย่างนี้สองขาบมันว่า มันเที่ยวก็มากราบพี่ดิมันไปยกเสาขึ้นมันก็มากราบอีก
เออ
ผู้ใดก็สิเอาปูว่าซั่นโอ้ยไปปลุกไปเอาปูมาเลยว่ะ คนเต็มที่ว่าโลด แนวกินหลาย มันบ่คิดอยากเขาเมื่อ มันเป็นจังไงมัน กินเขาบ่หลายเลยยายทิพย์ นำมาฮอดวัดกลับขึ้นมา สิกินหยังวะกินข้าวน้อยๆบ่กินหยังข่อยอิ่มแล้วว่า บอกมาบ่บ่กินหยังก็ยังวะ เป็นย่านหิวติล่ะ เพิ่นเห็นอยู่ว่ากินข้าวน้อย
พาไปฉีดยาบำรุง เมื่อยกัน
บ้านบ้านน้องน้ำเต้า
ให้ พาไปฉีดยา
บ้านน้องเต่าคักได้บ้านน้องน้ำเต้าโอ้ยคนแม่
ฉีดยาบำรุงไม่ฉีด
คนโผดคนเหลือมาจังหันโอ้ยเต็มที่เจ้าผู้แจกผู้สาว
ฉีดผู้เดียวนะ ไม่เมื่อยได้เลยไปฉีดยา
บ้าน
บริพักบริพร
เห็นได้ยินข่าวว่าปู่สิมาโยกเฮียน
เพิ่นบ่ได้พักผ่อนบ่ไปฉีดยาก็ไปแล้วแล้วบัดนี้
อืม เลยบ่ เฮ็ดให้เพิ่นแล้วก็เฮ็ดแล้วก็มามาบาดนี้มันว่านางนึงมันว่าม่นไปเฮียนไปนั่งร้านให้ไว้โอ้ยเอาอีกแล้วว่าสิเมื่อว่าซั่น ก็เลยได้ไปนั่งร้านให้เขา ม่นไปนั่งร้าน ไปเฮ็ดร้านให้เขาร้านขายของ ก็เลยไปเฮ็ด แต่ว่ามันยาก แต่ไปแล้วมันบ่แม่นหลังเดียวมันไปลวงๆไป
โอ้ย
บ้าน บ้านน้องน้ำเต้าผู้ใหญ่บ้านก็พ่อผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ก็เจ้า ต้อนรับคักเลยโอ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมาตังนิสิตัง
อามะคันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังส มาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปะมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสสมาสิลังวิโสทะเย
สาธุภันเต
ผัดมัน มือได้สีเมื่อ ก็สิมาหับเอา กันเขาโทรบอกเขาเขาว่า ก็บ่แม่นแม่นนัด ก็บ่แม่นแม่นัดมาหับก็แม่น พออันนั้นมาหับโทตี ก็โทรบอกเขา ว่าได้ยากรถ ว่าที่โทรบอกเขา โทรบอกเขาโทรมาเพื่อน ว่าเทปูโทรบอกไปหับรถอยู่นี่ไปหับเมื่อ ปูสิมา อยากให้ลงอยากให้ปูไปสิเด้อยากให้ปูไปอยู่บ้านจัก สองอาทิตย์เลยโอ้ย อันว่าผ้า ลูกนู้นี่นู่นนี่ เป็นแม่กุ้งนะบอกไปแล้ว ไปเดินจงกรมเมื่อคุณ สิเดินเมื่อทั้งทั้งมุกดาหารแล้วก็ไปใส่ ดอนตาลดอนตาลใส่สุนมานนุมานใส่เขมราชการ
มันวันพระคนแล้วปู
เขาเขาเขียนซีลินทอนเขาเขียนซีลินทอนไปพี่มุ่นสังหารกับโง่โง่ไปทั้งสี่โง่เมื่อบานใจว่า สิไปทั้งสี่ สิเดินไปเรื่อยๆ
อย่าโห เดี๋ยวชีวะให้ฟัง แห้งสีโห
เอา
มือนี้น่ะแห้งสีโห
เอาเลย
อย่าโห เดี๋ยวสิว่าให้ฟังเดี๋ยวสิก่อน สีแห้งสีโหค่ะ
ลาให้ญาติน้ำ ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรติสาคลัง เอวะเมวะเอโตทินังเปตานังอุปกัปปติ เยสิตังปฏิตังตุมหังยิปะเมวะสะมิสตุสัพเพโภเอตุสังกปา ยันโทปันนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาชาตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภะวัตวันตะรายโยสุขีติภายุโกภวะอะภิวัตนาเสลิสานิจังวุธาปจายโน ยัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ภาวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนัสสตาโสเทววันตุเต ภาวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนัสสตาโสเทววันตุเต ภาวะตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนัสสตาโสเทววันตุเต อิทังเมสัพพสัตตานังเทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่โยมทุกๆคน และที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว และครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย พระผู้มีเจ้าที่เทวาอารักษ์มเหสักหลักมันเจ้าฟ้าพระอาภัย ผู้ผีปีศาจหมูเปรตหมูอสุรกายทั้งหลาย ขอจงพากันมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าแผ่อุทิศให้อยู่นี้ ถ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายเราใดได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ น่าเสวยความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด ขอจงพากันอนุโมทนาสาธุ
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หันทธานิ มายังพันเต อาอุสามะ พาหุกิจจามยัง พาหุกะลานิยา
มุสสะทานิตุงหิกะมังมันตะทา
สาธุภันเต สาธุภันเต เอก
ขายของดีว่าละยาย
โอ้ยมันก็บ่อันนั้นปานใดดอกปู่เอ้ย เศรษฐกิจบ่ดี คนก็บ่มีของปู่อยู่ตลาด เศรษฐกิจเนาะ แม่น